ปลัดจังหวัดนนทบุรีนำกำลังเข้าจับกุม สิบสาม ต่างด้าวขับซาเล้งตระเวนเก็บของเก่ากีดขวางการจราจรหยิบเอาทรัพย์สินของชาวบ้านที่วางไว้หน้าบ้านเผยระหว่างถูกจับมีโทรหาคนดูแล เพื่อขอเคลียร์เจ้าหน้าที่ยอมรับมีจ่ายรายเดือนหลายพันบาทต่อคนต่อคันแลกกับการไม่ต้องถูกจับกุมหรือกวดขันเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดนนทบุรีผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ สิบสาม มกราคม หกแปด นายชุนเดช กังสุกุลปลัดจังหวัดนนทบุรีนางสาวอารยาชันถาวรจัดหางานจังหวัดนนทบุรีนายเจเรซุนหัวป้องกันจังหวัดนนทบุรีนายวสันต์ขาวสงปลัดอำเภอเมืองนนทบุรีและกอรมนนนทบุรีนำกำลังเข้าจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาขับรถซาเล้งตระเวนรับซื้อของเก่าภายในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนขับรถกีดขวางการจราจร และหยิบเอาทรัพย์ของชาวบ้านที่วางไว้หน้าบ้าน เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมชาวกัมพูชาได้ทั้งหมด สิบสาม คน เป็นชาย สิบสอง คนหญิง หนึ่ง คน ตรวจสอบมีพาสปอร์ตเป็นนักท่องเที่ยว สาม คน ส่วนที่เหลือไม่มีพาสปอร์ตทั้งหมดไม่มีใบอนุญาตการทำงานจากนั้นนำตัวมาสอบสวนที่กองร้อยอาสา รักษาดินแดนจังหวัดนนทบุรีทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าตระเวนขับรถซาเล้งสามล้อออกรับซื้อของเก่าในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีจริง โดยหลังจากรับซื้อได้นำมาขายที่ร้านรับซื้อของเก่าในซอยรัตนาธิเบศร์ แปด ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีซอยข้างศาลากลางจังหวัดนนทบุรี โดยในระหว่างถูกจับกุมแรงงานต่างด้าวได้โทรศัพท์หาคนดูแลเพื่อขอความช่วยเหลือให้ปล่อยจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วยแต่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่สนใจควบคุมตัวพร้อมของกลางเป็นรถซาเล้งนำตัวมาทำบันทึกการจับกุมเพื่อส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินตามกฎหมายต่อไป นายชุนเดช กังสุกุลปลัดจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาว่ามีกลุ่มซาเล้งเป็นคนต่างด้าวเพราะพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ต่อมาทางนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี จึงสั่งให้ฝ่ายปกครองบูรณาการร่วมกับจัดหางานจังหวัดนนทบุรี กอรมน นนทบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบหลังจากตรวจสอบพบชาวกัมพูชาขับรถซาเล้งสามล้อ ตระเวนรับซื้อของเก่าในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีเป็นจำนวนมากจึงได้ทำการจับกุมได้ สิบสาม คน พร้อมกับรถซาเล้งของกลางจำนวน สิบสาม คัน ตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีทั้งหลบหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายกับมีพาสปอร์ตเดินทางเข้ามาแต่เรื่องของการทำงานชาวกัมพูชาเหล่านี้ ไม่มีใบอนุญาตทำงานหลังจากนี้ จะส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตม.นนทบุรีผลักดันออกนอกประเทศต่อไป โดยเรื่องร้องเรียนที่เข้ามามีทั้งขับรถกีดขวางการจราจร และมีของหายบ่อยครั้งนอกจากนี้ จะสอบไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และลงลึกไปถึงร้านค้าของเก่าว่า ได้มีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ตามพรบค้าของเก่า ชาวกัมพูชาทั้งหมดที่จับได้นี้ เบื้องต้นก็ดีอย่างหนึ่งที่ตรวจปัสสาวะ ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย ส่วนเรื่องที่หลังถูกจับกุมแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ พยายามโทรหาคนดูแล เพื่อจะติดต่อขอเคลียร์ไม่ให้ถูกจับกุม หรือยึดรถซาเล้งนั้นตนก็อยากให้โทรมาหา จะได้ทำการสืบสวนต่อว่าแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ มีที่มาที่ไปอย่างไร นางสาวอารยาชันถาวรจัดหางานจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่า ชาวกัมพูชาทั้งหมดนี้ มีความผิดฐานไม่มีใบอนุญาตทำงานมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทแล้วผลักดันออกนอกประเทศ ก็ทำการบันทึกจับกุมแล้ว ส่งไปให้สภ.รัตนาธิเบศร์ดำเนินคดีพร้อมนำตัวส่งตม.นนทบุรี เพื่อผลักดันออกนอกประเทศต่อไป ผู้สื่อข่าวได้สอบถามแรงงานต่างด้าวรายหนึ่งเปิดเผยว่า เนื่องจากเข้ามาทำอาชีพที่ผิดกฎหมายทำให้ตนจ่ายเงินให้กับคนดูแลรายเดือนเดือนละหลายพันบาท ต่อคนต่อคันแม้บางเดือน จะมีรายได้ไม่ดีก็ต้องไปหยิบยืมหามาจ่ายเพื่อแลกกับการทำงานตระเวนขี่ซาเล้งเก็บของเก่าไปขาย โดยไม่ต้องถูกจับกุมหรือกวดขัน จากนั้นได้แจ้งข้อหาไม่มีใบอนุญาตทำงาน ซึ่งมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ดำเนินคดี